สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ เล่นว่านอ่านตำราตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ว่านสามกษัตริย์ ขุนแผนก็เรียก สรุปแล้วสามกษัตริย์กับขุนแผนนี่ ถ้าในตำราเล่มนี้คือใช้เรียกว่านต้นเดียวกันนะคะ ต้นใบเหมือนหมากผู้หมากเมีย หน้าใบสีเขียวแก่ ลายเป็นเส้นขาวสลับแดง ท้องใบแดง หัวเหมือนข่า ว่านนี้เป็นต้นไม้สวยงามมาก เป็นต้นไม้ใช้เสี่ยงทาย ว่านนี้อับเฉาหรือทรุดโทรม เหี่ยวแห้ง หรือเจริญงอกงามย่อมเป็นเครื่องหมายของโชคชะตาเจ้าของ ที่ปลูก ถ้าเจริญว่านนี้ ก็งอกงาม ว่านเสื่อมโทรม เจ้าของบ้านก็อับเฉา ถ้าผู้ใดปลูกว่านนี้ไว้ขอจงได้อธิษฐานเอาเถิด อาจจะเกิดผลทุกประการ ถ้าจะปลูกปะ ถ้าจะปลูกว่านนี้ให้ปลูกวันเกิด เออ ได้เคล็ดลับดีๆเนาะ อืม พอดีต้นที่บ้านเรามันไม่งาม ก็เลยเดี๋ยวดูจาก <laughs> ในเน็ตเอาละกัน คือว่านขุนแผนเนี่ย ไม้ลักษณะแบบนี้มัน คือว่านขุนแผนเนี่ย ใช้เรียกคล้าสองชนิดนะคะ ก็คือต้นนี้ แต่ต้นเนี้ย น่าจะตรงกับตำรามากกว่า คือใบสีเขียว แก่สีเขียวเข้มนะคะ แล้วก็หลังใบเป็นสีแดงหรือสีแดงอมม่วงเนาะ ในขณะที่อีกตัวหนึ่ง ต้นเมื่อก่อนเนี่ย จริงๆเราเมื่อก่อนเราจะเรียกต้นนี้เป็นว่านขุนแผน เขาก็มีสามสีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้องเจอแดดเจออุณหภูมิที่พอเหมาะถึงจะขึ้นสามสี ไม่งั้นส่วนใหญ่แล้วบางทีก็ขึ้นแค่ สองสีให้นะคะ อย่างตอนนี้ที่บ้านก็จะขึ้นสองสีแค่เนี้ย แต่ถ้าอุณหภูมิเขาพอเหมาะแล้วเขาก็จะขึ้นเป็นสามสี จะเห็นเป็นสีแดงเรื่อยๆตรงนี้ ไม่เหมือนกับ อีก ต้นหนึ่งก็คือต้นสีเข้มเนี่ยที่เขาจะ ขึ้นเป็นสามสีค่อนข้างชัด เราจะเห็นสีแดงอยู่ในแถบสีขาวนี่นะคะ ดังนั้นก็ คิดว่าตัวนี้น่าจะตรงกว่า แล้วก็มีความรู้ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือถ้าใครจะปลูกต้นนี้ต้องดูแลเขาไปอย่างดี เพราะว่าเขาเป็นว่านที่ใช้พยากรณ์ชีวิตความเป็นอยู่ของเจ้าของบ้าน ถ้าว่านทรุดโทรมเจ้าของก็ทรุดโทรม ถ้าว่านสวยสดใสงอกงามดี ชีวิตของเจ้าของบ้านก็เจริญรุ่งเรืองงอกงามดี เพราะฉะนั้นจะปลูกต้นนี้ก็ต้อง ต้องดูแลเขาดีๆนะคะ แล้วก็ ปลูกในวันเกิดของเจ้าของบ้านหรือเจ้าของว่านนะคะ ก็ตามนี้เนาะก็เป็น เทคนิคเป็นทริคเพิ่มเติม เพราะว่าว่านเนี่ยปกติจะไม่ค่อยมีระบุเอาไว้ในในในรายละเอียดของว่านว่าให้ปลูกวันไหนอะไรยังไง มีเป็นบางตัวอย่างเช่นว่านสาวหลงที่ให้ปลูกวันจันทร์ แล้วก็มีต้นนี้ที่ให้ปลูกวันเกิดนะคะ ก็ จำจำเอาไว้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะแล้วก็ขอขอบคุณเจ้าของภาพด้วยสวัสดีค่ะ